สวัสดีค่ะชื่อจูดี้ศรีโคราชนะคะ เดี๋ยววันนี้จูดี้จะพาทุกท่านมาทานอาหารกันค่ะ เป็นเมนูอีสานนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าจูดี้สั่งอะไรบ้างไปเลยมาทานด้วยกันนะคะ มาแล้วนะคะ เป็นตำทะเลรวมค่ะ ลาบหมูค่ะ ให้ดูหน้าตา ผัดไทยค่ะ แบบแม่ อาจจะลาบหมูค่ะ ซ้อน แป๊บ เจ๊เอาเหรอ ค่ะ เดี๋ยวรออีกอย่างหนึ่งนะคะจูดี้สั่งไป3อย่างค่ะ แซ่บนะคะ ต้มแซ่บหมู ขอบคุณค่ะ ว่าใครจะสั่ง
ค่ะ วันนี้ก็ทานอาหารเมนูอีสานเรียบร้อยแล้วนะคะ Joody กำลังจะเดินทางกลับบ้านค่ะ มื้อนี้ลูกชายเลี้ยงนะคะ ค่ะอิ่มเลยนะคะ เมนูอาหารนี่คือโดนใจ Joody และครอบครัวเลยนานๆครั้งนะคะ Joody จะได้มาทานข้าวพร้อมลูกค่ะ ส่วนพ่อบ้านไม่มานะคะพ่อบ้านขี้เกียจออกมาค่ะ ร้อนค่ะ Joody เลือกตั้งเสร็จนะคะ ก็เลยชวนกันออกมาหาทานอาหารทานข้าวกันนะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะโคราชในเมืองค่ะจะไม่มีสายระยงระเยงของไฟฟ้าแล้วนะคะ สังเกตชัดๆค่ะ แต่ก็จะเริ่มทำเป็นบางจุดบางส่วนก็จะเหลือเป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ ที่ยังเอาออกไม่ได้ค่ะ ค่อยๆพัฒนาขึ้นนะคะ ซ้ายมือตรงนี้เป็นเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะศาลเจ้าพ่อ เวลามีเทศกาลต่างๆเขาก็จะมาไหว้ที่นี่ก่อนค่ะ เช่นตรุษจีนแบบนี้นะคะ ที่เห็นชัดๆ นี่วัดกลาง
วัดกลางหรือเรียกอีกวัดหนึ่งว่าวัดพระนารายณ์นะคะ ข้างหน้าก็จะสวยข้างในยิ่งสวยนะคะนี่ค่ะ Joody เดินทางกลับบ้าน
ด้านหน้าก็จะมีร้านขายของต่างๆค่ะ หยุดนะคะ ช่วงส่วนมากก็จะปิดนะคะ วันอาทิตย์ค่ะ
ไม่ค่อยได้ถ่ายวิวในเมืองโคราชค่ะ ก็มีโอกาสวันนี้นะคะ ที่ Joody จะถ่ายให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ ตรงนี้โซนทางไปประตูพลล้านนะคะ
เมื่อก่อนแม่ย่าจะพามาตลาดนะคะ ตลาดตรงเนี้ย ตลาดวัดกลางค่ะ จะเดินมากันสองคนนะคะ แต่เช้าตื่นแต่เช้ามาแม่ย่าก็จะพาเดินเลาะๆๆมาตลาดกันค่ะ ใกล้บ้านที่สุดนะคะ
ตรงโซนบริเวณนี้ก็จะเป็นตอนกลางคืนก็จะเป็นตลาดในวัดบูรนะคะ พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะคะ ตลาดก็สะอาด คนก็เดินพลุกพล่านเยอะค่ะ ช่วงนี้นะคะ Joody ก็มาเดินบ่อยเลยค่ะ นี่ตรงโซนนี้นะคะ ท่านไหนที่สังเกตนะคะ ตรงมุมนี้ค่ะตรงมุมที่เห็นซ้ายมือของ Joody นะคะเขาจะทำเป็นลานสวนสาธารณะนะคะ ให้ผู้คนมานั่งได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นประตูพลล้านนะคะ Joody ก็จะข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่ง Joody ก็ให้ลูกชายค่ะ เป็นคนขับพาไปเที่ยวต่างๆ พาไปทานอาหารนะคะต้องรอสัญญาณไฟเขียวไฟแดงก่อนนะคะ เดินทางก็ให้ขับขี่ปลอดภัยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้ Joody และลูกๆนะคะ จะขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ ท่านไหนอยากให้ Joody ทำคลิปพาเที่ยวในโคราชค่ะ สามารถเขียนคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เลยนะคะ Joody จะพาเที่ยวตามที่แนะนำมา
วันนี้ขอลา
ทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่ยังติดตาม Joody ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ